สวัสดีครับเพื่อนๆที่เล่นเกม Ragnarok M Eternal Love นะครับรวมถึงผู้เล่นใหม่นะครับ วันนี้เราจะมา แนะนำนะครับหรือพูดคุยนะครับเกี่ยวกับสิ่งสำคัญสิ่งหนึ่งที่ เพื่อนๆนะครับจำเป็นต้องรู้นะ นั่นก็คือตัวสมุด Adventure นะครับหรือ สมุดนักผจญภัยนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันนะว่า สมุด นักผจญภัยอันเนี้ย มันสำคัญ ต่อตัวละครของเราอย่างไรนะครับ สมุดนักผจญภัย นะครับที่ เพื่อนๆทุกคน รวมถึงผู้เล่นใหม่ จำเป็นจะต้องรู้นะครับเพราะว่ามันมีส่วนสำคัญนะครับต่อการ เพิ่ม ความสามารถให้กับตัวละครแล้วก็รายละเอียดอื่นๆภายในเกมนะครับ ที่มีอยู่ในสมุดนักผจญภัยนะ แต่ก่อนอื่นนะครับ การได้มาของสมุดนักผจญภัยนั้น เพื่อนๆนะครับ ก็จะต้องทำการปลดล็อก นะครับโดยสมุดนักผจญภัยนั้นจะปลดล็อก ได้จาก quest ของตัวละครนะครับ เพื่อนๆก็ทำ quest เพื่อปลดล็อกนะครับปลดล็อกแล้วเราก็จะได้รับสมุดนักผจญภัยมานะ สมุดนักผจญภัยนะครับ เมื่อได้มาแล้วนะเราก็เข้าไปดูกันนะครับ ตรงไอคอน Adventure Ham ตรงนี้นะครับที่เป็นสมุดนักผจญภัยนะ ก็กดเข้าไปนะครับ ภายในก็จะมีรายละเอียดต่างๆมากมายนะครับนะ ก็จะมีข้อมูล monster นะครับ ข้อมูลอุปกรณ์ต่างๆนะ สัตว์เลี้ยงนะครับสัตว์ขี่การทำอาหาร NPC นะครับ จุดถ่ายภาพอาร์ตนะครับ แล้วก็การปลดล็อก ไอเทมต่างๆภายในเกมนะครับ เฟอร์นิเจอร์นะ อันนี้ก็จะเป็นของเล่นนะครับ แล้วก็รายละเอียดของ อุปกรณ์นะครับอุปกรณ์สวมใส่ของอาชีพรวมถึงอาชีพที่ ผู้เล่นกำลังเล่นอยู่นะ สุดท้ายแล้วนะครับสุดท้ายก็เป็น รายละเอียดนะครับ Achievement นะครับที่เป็น ความสำเร็จนะความสำเร็จในสิ่งที่ผู้เล่นทำภารกิจนะครับ ทำภารกิจเสร็จสมบูรณ์นะ เมื่อทำภารกิจเสร็จแล้วนะครับเราก็ มากดปลดล็อกตัวนี้กดตรงหมายเลขบวกนะครับ บางภารกิจนะครับเมื่อเราทำเสร็จแล้วก็จะมีรางวัลให้เรานะครับ เป็นไอเทมต่างๆเป็นหมวกเป็น ค่าคุณสมบัติของตัวละครเป็นต้นนะครับ เมื่อเรารู้รายละเอียด เบื้องต้นสำหรับสมุดนักผจญภัยแล้วนะครับทีนี้ เรา นะครับก็ต้องมาเพิ่มระดับเลเวลของ สมุดนักผจญภัยกันนะครับ ระดับเลเวลของสมุดนักผจญภัยนั้นนะครับณปัจจุบันนี้ ก็จะสูงสุดที่ระดับเลเวล50นะครับนะ แล้วก็จะมีรายละเอียด คลาส หรือ rank นะครับของสมุดนะครับ ตั้งแต่ระดับเริ่มต้นจนถึง คลาส A นะครับณปัจจุบันนี้นะ โดย การเปลี่ยนคลาสนั้นนะครับ ก็จะขึ้นอยู่กับระดับเลเวลของสมุดนักผจญภัยนะ ดังนั้นถ้าใครอยากได้คลาสสูงๆนะครับก็พยายาม อัพระดับเลเวลของสมุดนักผจญภัยด้วยนะ โดยวิธีการอัพระดับเลเวลของสมุดนักผจญภัยนั้นนะครับ ก็ จะต้องทำภารกิจต่างๆในสมุดเหล่านี้นะครับเนี่ยมากมายเนี่ยตามแท็บต่างๆนะครับ อย่างเช่นนะการฟาร์ม monster นะครับ ฟาร์ม monster ก็จะได้ Adventure EXP มานะครับ ฟาร์ม monster เหล่านี้นะครับ ฟาร์ม monster สะสมไอเทมนะครับ ที่มันขึ้นให้ปลดล็อกนะครับ เมื่อปลดล็อกแล้วก็จะได้ Adventure EXP มานะครับ ต่อมาก็จะเป็นการปลดล็อกสัตว์เลี้ยงนะครับ สัตว์ขี่นะ ทำอาหารนะครับ ค้นหา NPC นะ ถ่ายภาพตามจุดสำคัญภายในเกมนะครับ อันนี้ก็ ปลดล็อกตัวการ์ดนะครับ ก็ภารกิจเหล่านี้นะครับที่ เพื่อนๆจะต้องทำนะครับ ทำเสร็จแล้วเราก็จะได้ Adventure EXP มานะครับเพื่อเพิ่ม ระดับเลเวลของสมุดนักผจญภัยนะ ก็อย่าลืมไปทำกันนะครับนะเพื่อเพิ่มความสามารถให้กับตัวละครของตนเองนะครับ มันยังไม่จบเพียงเท่านี้นะครับ เมื่อเราเพิ่มระดับ เลเวลของสมุดนักผจญภัยแล้วนะครับ มันก็จะมีภารกิจ ให้เราทำนะครับ เมื่อเลเวลถึงระดับหนึ่งนะครับ เพื่อ ทำการ อัพระดับของคลาสหรือ rank นะครับ ก็จากระดับเริ่มต้นจนถึง คลาส A นะครับ เมื่อ ปลดล็อกแล้วนะครับ ผู้เล่นทุกคนนะครับ ก็จะสามารถซื้อหา skill พิเศษของนักผจญภัยได้นะครับ โดยที่ เพื่อนๆจะต้องมาที่ Adventure Skill ตรงนี้นะครับ อยู่ที่ คอนเทล่านะครับ ตามจุดด้านบนสุดของ minimap นะ ก็เข้ามาคุยนะครับนะ เห็นนะครับ เมื่อเราปลดล็อกแล้วนะครับ เราก็จะสามารถซื้อ skill นักผจญภัย เพื่อเพิ่มความสามารถให้กับตัวละครได้นะครับ ก็จะมีมากมายนะครับ ตามนี้เลยนะ นี่นะครับ เพื่อนๆก็สามารถหาซื้อได้นะ ก็จะมีการเพิ่มอะไร เพิ่มช่องเก็บของนะครับ เพิ่มช่องเก็บของแล้วก็ การดู นะครับ การมองหา MVP ภายในแผนที่ตามระยะที่ skill กำหนดนะครับ แล้วก็มันก็จะมี skill อีกมากมายนะครับ ที่น่าสนใจตรงนี้นะ ดังนั้นเพื่อนๆก็ อย่าลืมนะครับในการ อัพ คลาสหรือ rank นะครับของ สมุดนักผจญภัยนะครับ เพื่อมาซื้อหา skill นะครับ ไปใช้งานกันต่อไปนะ สำหรับข้อมูลสมุดนักผจญภัยนะครับ ที่เพื่อนๆต้องรู้นะครับ ก็ จะมีอย่างเท่านี้นะครับ แต่ถ้าเป็นรายละเอียดลึกๆนะเดี๋ยวผมจะ นำมาเสนออีกทีละกันนะครับ เนื่องจากข้อมูลมัน ค่อนข้างจะเยอะนิดนึงนะครับสำหรับรายละเอียดของสมุดนะครับ ก็ขอบคุณนะครับในการติดตามรับชมรับฟังนะครับ และก็กลับมาพบกันใหม่ในครั้งต่อไปนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ